Take away the spirit from me to somewhere love don't exist.
หยุนซุย หยุนซุย
ฮะ
เสี่ยวชวน
ใครนะ
เสี่ยวชวน นั่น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 
ขอโทษครับ ผมส่งให้ได้นะ
หยุดนะ หยุด เอามือถือมานี่เลย
ไม่
เอามา
คืนมา
เอามือถือมา
ไม่
จินจิน จากนี้ไป ถ้าเธอเจอเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกแย่มากๆก็ร้องออกมานะ หากเธอเป็นลมไป ฉันจะรับเธอเอง
ทำไมวันนี้หวานจังเลยอ่ะ
เพราะฉันรักเธอไง
ฉันก็รักนาย
So that the world will sing it too. Maple and ring, the canaries too. Oh, joy in one symphony.
เฮ้ยแต่ฉันไม่ใช่ป้าเนอะ
เธอเป็นป้า และฉันเป็นอา
There's tea for two, honey and ice cream now. Don't go for your so sweet love.
จริงๆ เธอที่ทำตัวเป็นเด็กไปได้ จะตีมือฉันจริงๆเหรอฮะ
ใครบอกว่าจะตีมือตีก้นต่างหากล่ะ
ตีก้น
หันหลังมา หันมา
เธออายบ้างไหมเนี่ย ตีก้นอะไรเลย
ปล่อยมือ
ไม่ปล่อย
ปล่อยมือ
ไม่
หยวนซุยมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนายจะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาเราแยกย้ายซะ
เธอแสบมากเลยนะ มันเลย
หันหลัง
I'm holding back the tears. May these broken wings
แสดงเก่งนะ
be strong
ฉันยังไม่ได้ตีเลยหันหลัง
me all the way to you.
เบาๆนะ
ได้เบามากแน่ อันนี้ยอมรับผิดหรือยังฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
You'll be waiting, a lighthouse shining out forever. Watch me fly so high. See how my colors paint the sky.
เธอยังจำถนนเส้นนี้ได้ไหม ตอนเด็กๆเวลาที่เราไปเรียนจะผ่านเส้นนี้ตลอด
จำไม่ได้แล้ว
นี่ เธอจะเย็นชากับฉันไปถึงเมื่อไหร่
นายหายไปกี่วันฉันก็จะเย็นชาเท่านั้น
ได้ ไม่เป็นไร ฉันรอเธอมาตั้ง10 กว่าปีแล้วจะรออีกกี่วันก็ไม่สนใจหรอก ฉันจะบอกเธอให้นะ ฉันรั้งเธอไว้แล้วเธอเป็นของฉันเท่านั้น
พี่หยวนหยวน พี่จะแกล้งฉันไปอีกนานแค่ไหนอะ
เธอร้องอีกนานแค่ไหนฉันก็จะแกล้งนานเท่านั้น อะ
ขอบคุณนะพี่หยวนหยวน
ไปกันเถอะ
พี่หยวนหยวนพี่จะแกล้งฉันไปอีกนานแค่ไหน
พี่หยวนหยวนจะไม่แกล้งเธออีกแล้ว นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะปกป้องเธอเป็นอย่างดี
จะปกป้องยังไงล่ะ
กอดเธอไว้แน่นๆไม่ปล่อยมืออีก
ค่ะได้ค่ะ ได้
ครับลาก่อนครับ
แค่นี้ค่ะ ทางนายเป็นไงบ้าง
จะเป็นไงได้ ลดเงินเดือนครึ่งปียกเลิกอั่งเปาสิ้นปี คาดว่าครึ่งปีหลังคงต้องให้เธอเลี้ยงฉันแล้ว
หนูน้อยที่น่าสงสาร วางใจเธอฉันจะเลี้ยงให้นายขาวๆอ้วนๆเลยนะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ฉันไปเจอตู้เหลยมาเขาจะลาออก หลังจากนี้ จะไม่เข้ามาในวงการวาณิชธนกิจแล้ว
งั้นเหรอ งั้นก็ดี ทั้งเขาและก็ทั้งบริษัทด้วย
เจียงจิน อันที่จริง ถ้าเธอยังมีเรื่องที่ชอบทำหรือว่า ไม่อยากเปลี่ยนเรื่องที่อยากทำต่อ ก็ทำตามที่ใจเธอเรียกร้องอย่างกล้าหาญเถอะนะ
จู่ๆทำไมพูดเรื่องนี้
ถึงเธอจะตัดสินใจลาออกแล้วแต่ฉันก็กดดันเธอ ไม่มากก็น้อยนะ ทำให้เธอเปลี่ยนความคิดไป ที่จริง ไม่ว่าเราจะรักกันแค่ไหน ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อกันและกัน เพราะงั้น ไม่ว่า เธอจะลาออก หรือทำงานวาณิชธนกิจต่อ อยากจะอยู่ที่ MS หรือมาที่ GE ฉันก็เคารพการตัดสินใจของเธอ
นายดีจังเลย
<laughs> งั้นยังจะลาออกไหม
ฉันนึกว่าคิดดีแล้ว แต่ดูเหมือนฉัน ยังอยากสู้ต่อนะ
<laughs> รู้อยู่แล้วเนอะ <laughs>
ว่างฉาย พ่อดีจังเลยเนาะว่าไหมเนาะ
เธอยังจำตอนที่เราเก็บว่างไฉได้ไหมว่าตัวใหญ่แค่ไหน
จำได้สิ แค่นี้ละมั้งไม่น่าเกิน2 เดือน
ใช่ ผ่านไปแป๊บเดียวว่างไฉก็13 ขวบแล้ว
ว่างฉาย ขอบใจที่แกคอยอยู่ข้างพ่อตอนแม่ไม่อยู่นะ จากนี้ไปเราจะดูแลแกอย่างดีเลยสบายใจได้
Hey, if I could write a song for you to tell you just how I think of you, oh my, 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 those twinkling eyes, that's where I start from. And then, hey, If I could write a song for you, so that the world would sing it too. Maples and rain, the canaries too, or draw in one symphony.
อย่าแกล้ง สิ
So baby, sing,
ขอนอนอีกหน่อยนะ
sing this love song I wrote for you. Da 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 la la. There's tea for two, honey and I.
อย่า จี้สิจักรจี้
จะบอกให้นะ แม่แกเป็นผู้หญิง ที่เหมือนม้าดีดกะโหลกมากๆเฮ้อคราวนี้จะเซอร์ไพรส์เธอ คงไม่ได้แล้วล่ะ ขอแบบตรงๆเลยดีกว่า คราวนี้ พ่อต้องพึ่งแกแล้วล่ะ ต้องพึ่งแกแล้วเข้าใจไหม เจงจิน ชีวิตนี้ ไม่ว่าจะกี่ครั้ง ฉันต้องขอเธอแต่งงานให้ได้ ต้องได้มา ว่างใช้ แกเห็นไหม ใส่แหวนไว้นะ ไปเถอะว่างไฉ ไป
ว่างไฉ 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 แต่งตัวสวยเชียวนะ
Sometimes I dream of you. I kept my pray all night long. Tell me how I live without you.
เจียงจิน เราเคยพลัดพรากจากกันเป็น10 ปี เพราะว่าความเข้าใจผิด ตลอด10 ปีนั้น ฉันได้แต่คิดถึงเธอ รู้สึกว่าชีวิตของฉัน มันยาวนานมาก แต่พอได้อยู่กับเธอ ฉันรู้สึกว่า ชีวิตของฉันมันสั้นมาก สั้นจนทำให้ฉันกลัว กลัวว่าเราจะไม่มีเวลา ทำในสิ่งที่พวกเราอยากจะทำได้ครบทั้งหมด ถ้าหาก ชีวิตนี้ ฉันโชคดีได้เป็นสามีของเธอ ฉันยินดี ใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดของชีวิต เพื่อปกป้องเธอ โดยไม่แบ่งให้ใคร ถนอมเธอ รักเธอ
Think I'm blind, don't know how to feel, don't know how to heal. You walk so fast, can't catch your light. You fly away, leave all the things behind.
ไปเถอะ
End of story, leave our love nowhere to find.
จริงๆ ฉันรักเธอ เธอจะแต่งงานกับฉันไหม
ฉันยินดี
I can close my eyes, I can stay behind, waste my time. Walked into your plan like I never knew you were not mine. Make you satisfied, wear another mask. You never realize the things I do for love. I think I'm tired, can't catch your light. You fly away, leave all the things behind.